ที่ตื่นไม่ทันพลาดทรงผมมันนี้เลยเพราะมันเป็นทรงผมสีส้มนะคะที่เกี่ยวกับฮารวีนแน่นอนนะคะน,น้องบอกเลยว่าน่ารักมากของชิ้นนี้แจกเพียงแค่หนึ่งหมื่นชิ้นพี่แปงก็ตกใจเหมือนกันคิดว่าเป็นหวกมาตลอดแต่มันคือผมข่าวแแบตามพี่แปงมาเลยค่ะพี่แปงจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะน้องๆคนไหนที่อายุบัญชีไม่ถึงไม่สามารถเข้าแแบบแบบนี้ได้ค่ะซึ่งบอกเลยว่าต้องรีบมาทำนะคะน้องๆเควสมันง่ายมากและคนก็มารับเยอะมากๆเช่นกันค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะพี่แป้นจะอธิบายให้น้องฟังนะคะว่าต้องทายังไงบ้างอย่างแรกให้น้องกดคําว่าเควสตรงล่มได้เลยจากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเควสต้องมีอะไรบ้างนะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือโน้นนะคะจะต้องว์ปน,นะคะไปแมปอื่นแล้วกลับมาทั้งหมด15แมปนั่นเองค่ะใครที่แบบเฮ้ยพี่แล้วมันมาทายังไงไม่เห็นภาพอะไรอย่างนี้นะะไปดูวิธีการทําก่อนนะคะไม่ใช่ออกเข้าออกมั่วๆนะคะ ดเดินตามพี่แป้งมาได้เลยจากนั้นนะคะ้นๆเดินไปตรงมกมๆฟ้าๆเราเลือกสักแมปหนึ่งนะคะจากนั้นกดเพนี่ตรงนี้แล้วก,กดเทเลพอร์ตปุ่มฟ้าได้เลยพอเราเข้าไปแล้วเราก็กดออก เช็คด้วยนะคะว่ามันขึ้นเควสไหมนะคะอย่าพี่แป้งอ่าไปแมปหนึ่งก็ขึ้นมา1นึทับสิ้นั่นเองนะคะแล้วก็ทําแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะน้องๆสิบห้าแมปเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้นะคะสิบห้าถาน้องๆทำเสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นคําว่าเคมให้น้องกดได้เลยพี่แป้งลืมอัดขออภัยด้วยนะคะรีบมาทําตั้งแต่ตอนนี้เลยก่อนที่ของมันจะ